1 2 3นี่จะเป็นโลกใต้ทะเล โอ้ อันนี้เป็นโซนใหม่ที่เขาทำเพิ่มนะคะ เราเพิ่งเคยมา ครั้งแรก คิวลองทำดูป่ะลูก น้องเมยล่ะ จะทำเขาไหม
ไม่ ไม่ไปจับปลาไหม
<laughs> ปะ ไปจับปลาไหม พี่คิวเข้าไปแล้ว <laughs> พี่คิวเข้า
ไปแล้วมัน
<laughs> ไป อันนี้อะไรลูก อันนี้เป็น อ๋อไว้ให้อ่านดูความรู้ศึกษาดู
อันนี้คือสถานที่หนึ่ง
โอเค สถานที่หนึ่งคืออะไรลูก อ๋อเป็นสถานที่ที่เขาบอก
โช ทินสถานที่
ไปตามนี้นะคะ นี่เป็นทางเข้าค่ะ
มีแบบนี้ด้วย
โอเค
นี่มีหลายแบบ
โอ้มีหลายแบบเลยเหรอลูก
ไม่เต่า
เต่าเต่าเต่า ไปดูกันค่ะข้างใน
เป็นสถานที่
อันนี้เดินเลียบชายหาด
นี่นก อ๋อนก
เลาะเลียบหาดนะนี่เราเดินจำลองเดินตามชายหาดไงลูก
อ๋อนางนวล ตามทะเลเหรอ
ใช่แล้วครับ คิวชายหาดมีลิงด้วย
ก็ลิงมันก็ต้องมีแล้ว
<laughs> เฮ้ยอันนั้นปลาดาวหรือเปล่าลูก ที่เกาะอยู่ของจริงนะคะนั่น อันนี้ชายหาด มีปลาดาวมีหอย ต่างๆนะคะ
ปูปู
ไหนลูก ที่เป็นปูเป็นปลา ปลาตีน <laughs> เป็นปลาตีนลูก
ปูอยู่ไหน
ไม่มีไม่เห็นเลยนี่รูปูหรือเปล่ารูปู
อ๋อนี่รูปู
รูปู
รูปูอยู่
ไปเราไปดูอันอื่นกันค่ะ โอ้ ปลานะคะ โอ้เป็นโซนใหม่ที่ใหญ่มาก
นี่น่ะเห็นตัวดึงไหมน่ะ
ไหนลูก
น่ะ
เขาเรียกว่าปลาอะไรนี่
ไม่รู้ไม่ได้
มาไปดูสิจ้าเฮ้ย
ไปอ่านดูสิปลาอะไรเนี่ยโอ้คนเยอะคนเยอะ ปลาอะไรลูก ปลาปักเป้า นี่เป็นบรรยากาศภายใน
ปะการังน้ำตื้น
เยอะมากค่ะ อันนี้ปะการังน้ำตื้น
เขาจะย้ายที่หรือเปล่า
ดูอันต่อไปจ้าจะเป็นทะเล อันดามันนะคะปลาพวกนี้จะอาศัยอยู่ในทะเลอันดามันนะคะ นี่จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก อันนี้จะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทะเลแดง ทะเลแดง ทะเลโอกินาวา ทะเลแคริบเบียน แคริบเบียน ปลาแต่ละสายพันธุ์ ว้าว ว้าวครับ
โชว์ที่7เนี่ยโชว์ที่ 7โชว์ที่7เนี่ยแบบนี้
อันนี้โซนที่เท่าไหร่ลูก โซนที่7แล้วลูกว้าวนี่คือโซนที่7นะคะมีทั้งหมดกี่โซนนะลูก
มีทั้งหมด11โซน
มันจะย้ายมานี่
โอ้โห
แล้วก็เปิดเพิ่ม
โอ้เยอะมากเขาเปิดเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเป็นโซนใหม่ที่เปิดเพิ่ม ชอบไหมคะน้องเมย ชอบค่ะก็จะมีนักศึกษาที่ให้ความรู้แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ น่ารักมาก ว้าว
ถ้าใส่เสื้อสีขาวมาจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยดูรองเท้าพี่มิน
นี่ ดูรองเท้าพ่อ เห็นไหมถ้ามีสีขาวมันจะเป็นอย่างนี้
<laughs> ไหนถ้าเป็นจุดสีขาว
นี่ถ้าเป็นสีขาวมันจะเป็นอย่างนี้นี่
ให้ดูรองเท้าพี่มิ้นเห็นลายชัดเจน
นี่นี่
อ๋อของพี่มิ้นรองเท้าพี่มิ้น <laughs> เห็นลายชัดเจนเลย
แต่ของคิดว่ามีอยู่นะ
มันจะสะท้อนแสง ของคิว
เอาเขาเรียกใหม่ด้วยนะ
สีอะไร สีเขียว
อ๋อโซนที่9อันนี้โซนที่9เป็นอะไรคะ โซนที่9
อันนี้8
อันนี้8บอก อ๋อโอ้ย
มีวัวด้วยใช่ไหมข้างในนะ
โอ้ มิ้นมาดูมิ้น อุ้ยนี่ไง อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาเต่า
<laughs> ปลาหมอทะเลนะคะมีปลาหมอทะเลจ้าลูกมาดูปลาหมอทะเล
นี่ไงฉลามกำลังมา
โอ้ยฉลามกำลังมา
อันนี้เป็นฉลามเสือดาวค่ะ
อ๋อตอนนี้ฉลามเสือดาวโอเคค่ะดูฉลามกำลังมาลูก ว้าว
คุณแม่มา
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ โอ้น้องเมยระวังนะคะ
นี่แหละค่ะ แม่ไป
จ้า
คุณแม่ไปคุณแม่
อ๋อไปดูอะไรคะ
ดูพื้น
อุ้ยดูพื้นเฮ้ย เรียกมาดูพื้น นี่ปลาอะไร ไหนคะ ไหนไปดูสิคะไอ้ บ้านเขาตื่นเต้นกับป่าเนี่ยตื่นเต้นกับพื้นแสงสีนะคะ <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้เป็นโซนใหม่ที่ใหญ่นะลูก ใหญ่มาก จุดดูเยอะ น่ามาเที่ยวชมเลยนะคะเนี่ย ว้าว ใหญ่จริงๆไปดูกันค่ะ เยอะมากอันนี้โซนใหม่ใหญ่มากค่ะ อ๋อน้องเมยอยู่บนนู้นนะ โอเคค่ะไม่ต้องปิวนะลูกไม่ต้องหล่นนะคะ ว้าวฉลาม ไปแต่กำลังจะไปเรื่อยๆลูก โอ้ไปเดินใต้อุโมงค์กันเถอะค่ะ ไปกันค่ะ
เราก็ได้เป็น
อ๋อเป็นตัวนี้โซน9อันนี้โซน10ใช่ไหมคะ โซน10เป็นฟอสซิลอ๋อโซนฟอสซิล
เดี๋ยวยังไม่ได้
อ๋อนี่ไงโซน10จะเป็นโซนที่เป็นฟอสซิลของปลา โอ้ ฟอสซิลปลาฉลามนะคะ อันนี้จะเป็นฟอสซิลปลาซีลาเคน โอเค อ๋อโซน10จะเป็นฟอสซิลที่อยู่ตรงข้างนี้นะคะ นี่ฟอสซิลปลาแอสปิโค ลินซัตโอ ฟอสซิลปลาเฮอริง
ได้มา
อันนี้จะเป็นใต้อุโมงค์นะคะ มาเดินเลยค่ะ
มิ้นมานี่มิ้น มายืนกับแม่ดิ
นี่เป็นโซนใต้ท้องทะเลนะคะ โซนใต้ท้องทะเลค่ะ
ปลาอะไรนะ
ใหญ่มาก มันเป็นทางออกแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันค่ะ มีอะไรต่อนะคะ มีไหม
ดีนะที่เราเดินมา
นี่จะเป็นทางออกแล้วค่ะ จับมือหน่องมือเนี่ยคุณ นี่จะเป็นโซนของที่ระลึกหรือเปล่า ของที่ระลึก สำหรับวันนี้ เรื่องของสัตว์โลกใต้ทะเลพอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเมยบ๊ายบายค่ะ น้องเมยจะไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามน้องเมยนะคะ